สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผมในเกม Minecraft นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาสร้างบ้านครั้งแรกนะครับใน Minecraft นะครับ ก็เดี๋ยวบ้านของผมเนี่ยจะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลยนะครับ
ก่อนที่จะไปดูคลิปนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ
อย่างแรกนะครับผมบล็อกที่ผมจะใช้นะครับ ผมจะใช้เป็น ผมจะใช้ อย่างแรกผมขอเอาทอชมาก่อน แล้วก็ ผมจะใช้บล็อก ใช้ไม้สีต่างๆ ผมจะทำเป็นแนวโมเดิร์นหน่อยนะครับ แบบเป็นไม้นะ ก็เดี๋ยวขอไปหาทำเลดีๆก่อน ตรงนั้นมี หมู่บ้านนะครับ ก็โอเค เริ่มสร้างบ้านนะครับ ผมจะสร้างฐานก่อนนะ ก็คือฐานนะครับ จะเป็นสีอ่อนนะ โอเค อุ้ยแป๊บนึงนะ ทำไมเกมมันแหลกๆ โอ้ไม่แหลกนะเนี่ย 166 FPS โอเคนะครับ ก็สร้างฐานมา ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อุ้ย กดผิด ชึบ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  อุ้ย เผลอไปลบเฉยเลย โอเค เดี๋ยวเราต่อฐานไปเรื่อยๆนะครับ อุ้ย กดผิด โอเค ผมเพิ่งหัดเล่นนะครับ ก็ถ้าผมผิดพลาดอะไรประการใดก็ขอโทษด้วยนะครับ ที่จริงผมก็เคยเล่นแล้วแหละ แต่ว่าผมเพิ่งมาเล่นในคอมนะครับ โอเค ก็จะได้ฐานประมาณนี้แล้วนะ แล้วก็ทำ ปึ๊บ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  จึ๊บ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  นะครับ ผมลืมไปว่าต้องเอาประตูมาด้วย ประตูนี่ไง ประตูนี้แล้วกันนะ เอาแบบดูหรูหรูแพงๆหน่อย มานะ ประมาณนี้ ชึบชึบ ชึบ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  ประมาณนี้ไหม พอใช้ได้อยู่นะ โอเคนะครับ แล้วเราก็ต่อบล็อก จึ๊บ โอ๊ย ชึบ ผมจะทำประมาณ3ชั้นนะครับ ชึบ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  ชึบ โอเค ตอนนี้ก็ได้ ขอบันไดหน่อย บันได นี่แล้วกัน ชึบ เปิดเข้ามา ก็นะครับ พอเราได้ประมาณนี้แล้ว เราจะต่อข้างหลังหน่อยนะ เพราะมันสั้นไป โอเค อันนี้จะเป็น ผมจะเอาตรงนี้เป็นห้องนอนแล้วกันนะครับ ห้องนอนอยู่ตรงนี้เลย ชึบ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 โอเค ห้องนอนพื้นที่ประมาณนี้เนาะ แล้วเราก็ต่อมา โอเคนะครับ ต่อเสร็จแล้ว โอเค เราก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ส่วนประตูห้องนอนเอาเป็นอันเดียวเหมือนกันนะ ปึ๊บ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  ส่วนใหญ่นะผมจะใช้ไม้นะ เอากระจกด้วย กระจกแบบไหนเนี่ย กระจกอยู่ไหนเนี่ย Where is กระจก น่าจะอยู่ในนี้ โอเค ชึบ ทำหน้าต่างหน่อยนะคะ มันจะได้ไม่นะ ปึ๊บ อ้าว ปึ๊บ ปึ๊บ ดูเริ่มมีโครงมาแล้วนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ ห้องประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมจะมันสวยไหมเนี่ย พอใช้ได้อยู่นะ <coughs> ผมขอเปลี่ยนวัสดุบ้างนะครับ ไอ้พวกนี้ทิ้งไป นะ ทิ้งไปเลยอ่ะ <coughs> เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนจากไม้นะครับ เป็นอันนี้แล้วกัน block of iron มันจะสวยไหมเนี่ย ผมจะเอาอะไรดีเป็นหลังคา <coughs> ผมขอรื้อห้องนอนแป๊บนึง โอเค ขอเปลี่ยนนี้ด้วย มันไม่สวยนะครับ ผมจะเปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนใหม่หมดเลยนะ โอเค ผมจะเปลี่ยนแล้วนะ ผมจะเปลี่ยนเป็นแนวแบบดูหรูๆนะ ก็ผมจะเปลี่ยนจากนั้นครับเป็น Block of Iron นะ ทำไมมันชอบเกินไปปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอ๊ะ อันนี้มันดูได้ไหมเนี่ย ผมว่ามันไม่น่าออกมาสวยนะเนี่ย คอนกรีตใช่ เราต้องใช้คอนกรีต เราจะใช้บล็อก iron ทำไมนี่ เราต้องใช้คอนกรีตดี สมัยนี้เขา นี่เป็นไงล่ะ มันก็มืดอยู่แล้วเนี่ย ติดตรงนั้นด้วย ติดตรงนั้นด้วย โอเค ได้ประมาณนี้นะครับ ห้องนอน ปักป้ายปะหนึ่ง ป้ายอยู่ใสแน่ ป้าย อยู่นี่ เอ้ย ไม่ใช่ โอเค ปักป้ายว่า bedroom มันต่ำไป กัน bedroom ไม่ bedroom โอเค เราเพิ่มพื้นที่มาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ โอเคนะครับ ผมทำหลังคาก่อน หลังคาที่ผมจะทำนะ ผมจะเพิ่มมาอีกหนึ่งบล็อก จึ๊บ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  จึ๊บ โอ้โอ้แลก ทำไมไอพี่ผมตกไม่รู้ว่าเวลาผมอันเนี้ย เนี่ยไอพีผมมันร่วงอ่ะ โอ้นี่มันกระจกนี่นะ โอ้ my god อะไรวะเนี่ย ไอโซ ต่อไปนะครับ เราจะมาทำหลังคานะ ซึ่งหลังคาที่เราจะทำเนี่ยจะเป็นแบบ ไม่มีอะไรมากนะ ก็ทำเป็นหลังคาแบบเปล่าๆไปเลย ชึบชึบชึบ ทำไมผมรู้สึกว่ามันดูมืดๆยังไงไม่รู้นะครับ เดี๋ยวเราไปทำชั้น2กันเลยนะ ส่วนทางขึ้นชั้น2ก็จะ อยู่ตรงนี้นะ ปึ๊บ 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 เจาะไปเลยตรงนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค ทางขึ้นชั้น2 โอเคนะครับ ก็ ห้องนอนใช่ไหม สิ่งที่เราจะทำต่อไปนะครับ นั่นก็คือห้องครัวนะครับ ก็จะ เป็นตรงนี้เลยนะ ปึ๊บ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  ห้องครัวเราทำเล็กๆก็ได้นะคะ ไม่ต้องอะไรมาก เพราะว่าเราก็เสกของเราได้อยู่แล้ว เราไม่ต้องทำด้วยซ้ำ โอเค ปึ๊บปึ๊บ เป็นโซนห้องครัวนะครับ แค่นี้นะ เล็กมาก ประมาณนี้นะห้องครัวก็ นะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาทำสิ่งที่เราจะทำในห้องครัวก็คือ อะไรดีเนี่ย ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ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  ชึบ ตรงนี้เราทำเป็นที่เลี้ยงสัตว์ดีกว่านะครับ ผมก็จะ รั้วนะ รั้วอยู่ไหนเนี่ย โอเค guys this fence แล้วก็ fence door นะครับ ก็ อุ๊ย fence door โอเค แล้วก็ เรามีอยู่แล้วนี่นะ แล้วเราก็ทำไข่ ต่อไปเนี่ย เราจะเอาอะไรมาเลี้ยงดี สิ่งที่เราจะเลี้ยง โอเคนะครับ ผมตัดใจแล้วว่า เอ้ย ตัดสินใจแล้วว่าผมจะเลี้ยงหมูนะ โอเค a pig Oh my god What is that โอเคนะครับ ผมจะเอาเฟรมติดเอาไว้นะคะ เพราะว่าผมเป็นคนขี้ลืมนะว่ามันต้องให้อะไร item frame ชึบชึบชึบปึ๊บปึ๊บ โอเค ให้แครอทกับพวกมัน เฮ้ย รู้หน่อมา โอเคนะครับ สิ่งต่อไปที่เราจะทำ คงหนีไม่พ้นการทำ ชั้น2 เพราะว่าชั้นหนึ่งผมไม่นึกไม่ออกแล้วว่าจะทำอะไรจริงๆ ชั้น2นะครับผมจะเอาเป็นคอนกรีตสี คอนกรีต สีเหลืองไหม หรือว่าสีฟ้า ผมขอลองสีฟ้าดูก่อนเผื่อมันจะ work ไม่นะมืดอีกแล้ว ผมขอไปนอนก่อน ชึบ Good night. Okay guys, it's โอเคนะครับ ตอนนี้เช้าแล้ว เดี๋ยวผมขอ ทำอันนี้เพิ่มดีกว่า ผมว่ามันเล็กไป ชึบชึบชึบโอเค ผมว่ามันพอดูดีอยู่นะ สีฟ้า โอเค งั้นผมเอาสีฟ้าแล้วกัน อ้าว alright โอเคนะครับ โอเค ตอนนี้เป็นสีฟ้าแล้ว เดี๋ยวผมจะเอาเป็นพรมสีฟ้าด้วยนะ พรม นี่ไง วางไปเลย สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อต่อไปนะครับ สำหรับคลิปไว้ในวันนี้นะครับ ผมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ